สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมาแนะนำที่พักในเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชกันนะครับ ที่พักนี้ครับตั้งอยู่ในใจกลางเมืองเลย ใกล้กับแหล่งร้านอาหารชื่อดังมากมายนะครับ ในจังหวัดนครศรีธรรมราช เราไปดูบรรยากาศภายในโรงแรมกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง บริเวณนี้ครับก็จะเป็นส่วนของล็อบบี้เช็คอินนะครับ ก็จะมีจุดพักผ่อน นั่งรอด้านล่างนะครับ แล้วก็ที่พักนี้นะครับเขามีลิฟต์โดยสารนะครับ ไม่ต้องห่วงสำหรับคนที่แบกของมาเยอะเลยนะครับ ห้องที่เราจองมาในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นห้อง Standard เนาะก็ ในห้องก็จะ ขนาดไม่ใหญ่มากก็เรียบเรียบง่าย นี่จะเป็นโซนเก็บเสื้อผ้าพร้อมกับตู้เย็นเนาะ ในตู้เย็นก็มีน้ำให้สองขวด มีน้ำเปล่าให้สองขวด โอเค แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะแยกตัว เอ่อห้องส้วมกับห้องอาบน้ำไว้มาดูข้างใน ห้องอาบน้ำก็มีน้ำอุ่นให้เรียบร้อย แล้วก็มีตัวครีมอาบน้ำกับ แชมพูเนาะแล้วก็มีม่านปิดตรงนี้ โอเค แล้วก็มีตัว อุปกรณ์ที่ใช้อาบน้ำ ตัว shower cap อะไรอย่างนี้ให้ด้วยเนาะ ก็ส่วนอ่างล้างหน้าจะมาอยู่ด้านหน้าของตรงห้องน้ำแล้วก็มีไดร์เป่าผมให้ มาแล้วหนึ่งชุด โอเค คราวนี้โซนฝั่งตรงนี้ก็จะเป็น เตียงนอนก็จะเป็นเตียง king size พร้อมกับหมอนสี่ใบ ก็ นอนสบายง่ายๆไม่มีอะไร เนาะแล้วก็ฝั่งนี้ อ่า อ๋อแล้วก็เป็นโต๊ะวางของเล็กๆหนึ่งอันหัวเตียง แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น complimentary ทั่วไปมีกาแฟมีโอวัลตินให้แล้วก็น้ำเปล่าแบบไม่เย็นอีกสองขวดพร้อมกับกาต้มน้ำแล้วก็ผ้าเช็ดตัวสำหรับใช้อาบน้ำ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็น ทีวี น่าจะมาสามสิบสองนิ้ว เนาะก็อยู่ตรงข้ามเตียง แล้วก็ห้องนี้จะมีระเบียงด้วย อ่ะก็จะเปิดออกไปได้ก็ จะเป็นแบบ วิวของทางโรงแรม อืมจะประมาณนี้ อ่าตัวระเบียง ก็จะเห็นที่จอดรถเนาะ อยู่ด้านข้างเราก็จะจอดรถไว้ฝั่งตรงข้ามกับ โรงแรม แล้วก็จะมีโต๊ะเอาไว้ นั่ง ด้านนอกอีกหนึ่ง หนึ่งที่โอเค โอเค ห้องนี้นะครับ ห้องนี้เราจองผ่าน Agoda มาในราคาเอ่อประมาณ แปดร้อยห้าสิบ บาทเนาะ แล้วก็พร้อมอาหารเช้าสำหรับสองท่าน
Step one, wake up early, gonna rise with the sun.
บรรยากาศสำหรับรับประทานอาหารในช่วงเช้านะครับ อาหารเช้าก็จะมีทั้งส่วนของข้าวต้มนะครับ เป็นข้าวต้มกุ้ย แล้วก็จะมีไส้กรอกแฮมไข่ดาวนะครับ รวมไปถึงจะมีขนมจีนนะครับ ที่เป็นอาหารเด่นของภาคใต้เลยนะครับ บรรยากาศของที่รับประทานอาหารเช้านะครับ ก็จะเป็นส่วนของ rooftop ซึ่งก็สามารถมองเห็นวิวเมืองของนครศรีธรรมราชได้อย่างสวยงามเลยครับ
Today's gonna be a good day.